มาค่ะทุกคนทีนี้เรามาต้นนี้กันนะคะต้นนี้ลูกเขาจะไม่ใหญ่เหมือนต้นนี้ดูสีนะคะสีเขาจะต่างกันค่ะทุกคนดูนี่ ทุกคนดู ขออนุญาตวาง นี่นะคะอันนี้คือต้นที่เราเก็บเมื่อกี้นี่ค่ะแล้วดูต้นนี้ค่ะสีเขาจะต่างกันลูกเขาก็จะต่างกันนะคะ แล้วความแซ่บของเขาก็จะต่างกันเช่นเดียวกันค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ย่าเก็บให้ดูค่ะ ต้นนี้นะคะ หวาน น้ำเยอะ แต่ต้นที่เราเก็บ ต้นที่สอง คืออันนี้จะกรอบแล้วก็หวานแบบ หวานแบบหวานหวานอย่างนั้นเลยค่ะ อร่อย ต้นนี้น้ำจะเยอะค่ะแต่ถ้าถามพี่ย่าพี่ย่าชอบต้นนี้นะ ต้นนี้ค่ะ น้ำเขาเยอะดีค่ะทุกคน โอ้ยฟินเวอร์ ทุกคนดู นี่ ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรดีทุกคน อยากให้ทุกคนมาฟินกับพี่ย่ามากเลยค่ะ คือมันมีความสุขอะค่ะทุกคน คือ ไม่รู้จะพูดยังไงอะคือเราไม่ต้องไปปีนเก็บเลยนะคะทุกคนดูสิดูลูก เขาสิคะห้อยเป็นระยะ เลยเนี่ย เด็ดอย่างนี้เลยค่ะทุกคนนี่คือได้เลยน่ะ อันนี้ก็คือถ้าสุกขึ้นมาแล้วเขาก็ร่วงทิ้งนะคะตามพื้นเขาจะเต็มไปหมดเลยเช่นเดียวกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นพี่ย่าก็ต้องไวกว่านกถูกไหมเราก็ต้องรีบมาเก็บสิ โอ้ยทุกคนฟินเวอร์ทุกคน ทีนี้เรามาใต้ต้นเลยนะทุกคน ทีนี้เราสวยเลือกได้ทุกคนเราก็เก็บเฉพาะลูกดำๆ เราสวยเลือกได้ค่ะ เราเก็บเฉพาะลูกดำๆลูกแดงๆเราไม่เก็บค่ะเราสวยเลือกได้ค่ะทุกคนดู โอ้ยฟินค่ะฟินค่ะทุกคนฟินมาก <sighs> โอ้ย นางก็เฝ้าต้นอยู่แต่นางไม่กินพี่ย่าก็ไม่เข้าใจนางเหมือนกันนะคะ ผักก็เหมือนกันนางปลูกไว้แล้วนางก็ไม่กิน เหมือนปลูกไว้เล่นๆอย่างนั้นน่ะ เนี่ย มีความสุข ฤดูซัมเมอร์มาปุ๊บมีของให้กินเพียบเลยในสวน มาดามซินดุบเอ้ย แล้วก็นางเลี้ยงปลาเลี้ยงกั้งด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อเลี้ยงของนาง เป็นบ่อเลี้ยงธรรมชาติของนางอะนะคะ ทุกคนดูสิคะโอ้ยเนาะสู ดูสีที่เขาแตกในมือพี่ย่า <laughs> มาแล้วกาฟิลมาแล้ว <laughs> กาฟิลเขาก็ติดแม่เขานะ กลิ่นแม่เขา อร่อย ฟินฟิน ทุกคนดูนี่ ที่พี่ย่าบอกว่า clover สีขาวที่พี่ย่าไปทำชา เต็มสวนของนางเลยค่ะ นี่ตัวนี้คือ clover สีขาว คนที่นี่เขาจะนิยมมาไปทำชากันนะคะ แล้วก็คนไทยของเรานิยมเก็บยอดที่เขาขึ้นใหม่ๆ ที่เขายังสดๆอยู่นะคะ ยอดที่แบบ ที่ยอดของเขาที่เป็นอย่างเงี้ยที่อ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นี่คือสามารถเอาไปทานกับส้มตำได้นะคะ ทุกคนตัวเนี้ย รสชาติจะ เหมือนกินผักทั่วๆไปค่ะ แต่ตัวนี้ clover ตัวนี้ค่ะ เขาจะเอาไปทำชา นิยมไปทำชาตากแห้งแล้วไปทำชา มีประโยชน์นะคะ เป็นสมุนไพร ตัวนี้ค่ะ แต่พี่คิดว่าน้องสาวพี่นางไม่รู้จักหรอก นั่นแหละ เดี๋ยวพาไปดูต่อค่ะ